เอ๊ะนั่นนายได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่า โอ้ใช่เหมือนเสียงสัญญาณเลยพิกัดหรือเปล่านะ เราควรจะตามไปดีไหมอะ อารุณสวัสดิ์สายันสวัสดิ์ราตรีสวัสดิ์สวัสดีทุกคนวันนี้ผมจะมาเล่นตัวละครที่มีชื่อว่า Gunslinger สำหรับตัวนี้ก็จะมี skill ตีเร็วคล้ายๆกับคาร์ลอสเลือด 400 damage 100 AGI 85 ตัวนี้ cooldown 40 วิ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะมี skill Jailer ซึ่งการที่ใส่ skill Jailer มา 3 ครั้งเนี่ยมันจะทำให้มี skill ใหม่ปรากฏขึ้นมาเลยก็คือเมื่อมีผู้คุม 3 คนที่แตกต่างกันนะอยู่บน field จะทำให้ผู้คุมเนี่ยมีโอกาส 25% stun ศัตรู หลังจากที่ตี critical น่าจะเหมาะกับ item แบบสาย critical ตอนนี้อยู่ location 5 mission 1 easy ที่ mission นี้ก็เจอเข้ากับซอมบี้ระเบิดซึ่ง skill ของผู้คุมเนี่ยผมมี skill ที่แบบจะช่วยลด cooldown ด้วยนะเท่าที่ผมสังเกตนะ Jailer ตัวเนี้ยถ้าเกิดว่าตี critical เนี่ยมันจะแบบทำให้เอาตาย <laughs> มันจะทำให้แบบเป็นการตี stun ผมก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่าแบบเล่นเป็นสาย critical 100% เงี้ยมันก็จะตี stun 100% หรือเปล่าเนี่ยเห็นว่าเวลา Jailer แบบตีสายฟ้านะ damage เนี่ยมันจะแบบเป็นสีเหลืองอะตี crit ปุ๊บ stun ปั๊บอะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยวลองหา item มาปั้นดูมาเลย Gunslinger เอ้าระเบิดตู้มไปหนึ่งทีมาดูกันว่า Gunslinger นั้นจะตีเถื่อนแค่ไหนตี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 สักทีหนึ่งลาก่อนนะเลนแนกโดนแน่นอนระเบิดตุ้ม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  และ Gunslinger ก็ตีไป damage 100ครับผมมันชื่อโพลีน่าป่าวะจำไม่ได้สักที sniper ตัวเนี้ยผมมองว่าดีนะรู้สึกว่า damage แรงแรงมากแล้วตีไกลโคตรข้อเสียอย่างเดียวเลยคือถ้าเกิดว่าไม่มีคนแทงให้เนี่ยตายแน่นอนโพลีน่าตีไหมตีสักทีหนึ่งโพลีน่าโพลีน่าไม่ตีป้อมไม่เป็นไรจังหวะนี้ Jailer กับเลนแนกตีบ้านไปรัวๆแล้วระเบิดตู้มไปครับผมโอเคไปเลย Jailer เลนแนกผมรู้สึกว่า combo ผู้คุมเนี่ย ค่อนข้างจะดีดีมากๆคือมันทำให้ support item เนี่ยลด cooldown ลงมาอย่างเยอะเนี่ยดูดิ ผมปล่อยได้3เครื่องแล้วเนี่ยน้ำพุ่งกระจุยกระจายไปหมดแล้วดีจริงๆดีจัดๆเรียบร้อย3ดาว mission 2 normal เจอซอมบี้แพร่ระบาดเชื้อไปเลย Jailer ผมเริ่มรู้สึกว่าเซตผู้คุมเนี่ยค่อนข้างดีดีมากๆฟาดไปเห็นปะ critical นะเว้ยพอตี crit ก็คือแบบการตีสายฟ้าพอตีสายฟ้าก็คือแบบ stun ศัตรูน่าจะเป็นตัวที่ดีดีมากๆถ้าใส่แบบเซตผู้คุม5ตัวนะผมว่านะ combo อะน่าจะดีกว่านี้อีกคือถ้าเกิดว่าเล่นเซตผู้คุมอ่ะคือ cooldown มันสั้นเหมาะในการแบบจบเกมเร็วเหมาะมากซึ่ง Gunslinger เนี่ยก็คือแบบมันมาทำหน้าที่แทนคาร์ลอสนั่นแหละ โอเค โอ้ซอมบี้วิ่งเร็วมาจังหวะนี้ก็ได้ตบบ้านนะแล้วก็ได้น้ำโอเคเอาน้ำมา farmer ไปดูดิแป๊บเดียวเท่านั้นน่ะตัวละครฝั่งผมเนี่ยเต็มไปหมดเลยแล้วก็ได้ท่าไม่ตายแล้วด้วยปั๊บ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 ยิงอะไรวะยิงอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าจังหวะนี้ได้น้ำมาสองรอบเบิ้ลน่ะบ้าน่ะผมคือชายที่สามารถเบิ้ลน้ำได้ธรรมดาที่ไหนแล้วตัวผมอ่ะแล้วก็ตีไปตีบ้านเขาไปโอเค 100% เจอ sandstorm โอเคน้ำพุ่งมาเรียบร้อยผมมองว่านะ Jailer สามารถใช้แทน Redneck ได้เลยถ้าเกิดว่าจะเล่น combo ผู้คุม5ตัวใช้แทนได้จริงๆเพราะว่าน้ำพุ่งเนี่ยไม่ต้องเอาจาก Redneck แล้วเดี๋ยวไปเอาจากเครื่องพ่นน้ำแทนซึ่งในจังหวะนี้นั้นพลังงานความโกรธมาเรียบร้อยโอเคแล้วก็มาเลย Gunslinger ไม่นะ3ดาวโอเคเกือบแล้วเชียวเกือบจะไม่ได้3ดาวแล้วไปตีมันมับมับน้ำไม่พุ่งเลยฮัลโหลแล้วก็ติดพิษด้วย Jailer ไปผู้คุมของผมนั้นตีมันไปไม่ตีคีเลยถ้าตีคี 100% นี้น่าจะเถื่อนนะเนี่ยไม่รู้ว่าทำได้หรือเปล่าตีคี 100% เดี๋ยวต้องไปดู item ก่อนปึ๊บปึ๊บแล้วก็โพลีน่ามาเลยโพลีน่าตีไปเร็วๆ โพลีน่าคือตัว damage ที่ดีมากๆตีครั้งเดียวแต่ตีแรงจัดๆให้มันตีเครื่องพ่นน้ำไปสวยได้น้ำมาแล้วพอมีเครื่องพ่นน้ำ2เครื่องเนี่ยฝั่งผมก็จะเริ่มเถื่อนขึ้นแล้วโอเค Jailer ไปน้ำมาปึ๊บปึ๊บจะชนะไหมเนี่ยฮัลโหลตอนนี้มีน้ำเยอะขึ้นแล้ว มีน้ำ45แต่ว่าติด cooldown ตัวละครรัวปืนกลไปเอาน้ำมาชนะอย่างไม่ยากเย็น 100% mission 5ที่ location 5เนี่ยผมรู้สึกว่าแบบเป็นเมืองแห้งแล้งกันดารมาเลย Jailer Farmer ให้ Farmer จ่าย damage นิดนึงหมับเข้าให้นะเห็นปะทุกครั้งที่คีคือทุกครั้งที่ตี stun สำหรับ Jailer นะคีอันนี้เป็นของ Redneck 500เนี่ย Jailer ยังไม่คีเลยโอเค Jailer มาแล้วเรียบร้อยเครื่องพ่นน้ำเอาแหละความเถื่อนของผมกำลังจะมาตีมันไปตีช็อตโอเค Gunslinger มามีซอมบี้หลุดซอมบี้หลุดไม่น้ำแล้วก็ Jailer มาเลยรีบเคลียร์ก่อนโอเคสวยจังหวะนี้ Jailer ขึ้นไปหวดไปหนึ่งทีแล้วก็ตีบ้านเขาแม่เติมเงินแค่90กว่าบาทไอเราก็เถื่อนจัดไปซะและขอกลับมาเล่น location 3มาลองดูซิว่าด่าน Nightmare ที่ผมแบบข้ามไปเนี่ยจะไหวหรือเปล่า hard เฮ้ยอะไรเนี่ยทำไมผมรู้สึกว่าด่าน hard มันดูกระจอกจังเลยใช่ไหมน่าจะใช่แหละใช่สิน้ำพุ่งมา Jailer ไป Redneck ไปโอ้โหแล้วเจอซอมบี้แบบแพร่กระจายเชื้อหนักมากจะไหวไหม Jailer ก็ติดพิษเข้าใจแล้วว่าทำไมตัวเองข้ามไปเพราะมันตึงขนาดนี้นี่เองดูดิติดพิษหมดเลยต้องเอา firefighter มานั่นใช่จริงด้วย Redneck ไปเคลียร์ก่อนขอพลังงานความโกรธหน่อยได้ไหม oh my god ไอ้แม่เยี่ยม Redneck จ๋าน้ำพุ่งมาเร็วเร็วน้ำไม่พุ่งอ่ะโอ้โหตึงเลยด่านนี้ถ้าน้ำพุ่งอ่ะอาจจะง่ายกว่านี้ น่าดูดิน้ำไม่พุ่งอีกแล้ว Redneck ไปตัวที่3มาโอเคโอเคหรือเป็นเพราะว่าไอ้ซอมบี้ชุดเหลืองเนี่ยมันไม่ได้โอ้ โอ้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  โอ้เกือบแพ้แล้วไหมล่ะโอ้โหมันเกรียนอ่ะอ๋อรู้แล้วต้องเอาถังสีน้ำเงินมาวางดักไว้เออใช่ หรือไม่ก็ถังสีแดงใช่ใช่ใช่น่าจะอย่างนั้นแหละอดเลย3ดาวเพิ่งคิดได้ว่ามี item ถังเสียดายเครื่องพ่นน้ำอ่ะไม่เป็นไรรีบเคลียร์เลยเอาแล้ว Gunslinger นายจะต้องเฉิดฉายตีไป Gunslinger เร็วๆ Gunslinger เราคาดหวังในตัวนายอยู่เอามาอีกแล้วเหรอไฟฟ้ามับโดนเครื่องน้ำมาโอเค Firefighter ไป Jailer ไปขอน้ำหน่อยจ้ะก่อนที่ตัวไฟฟ้าจะมาเพิ่มโอเค Gunslinger ไปแล้วน้ำก็มา Redneck ไป Jailer ไปผมว่าได้นะเอาจริงๆเอา Jailer แบบสาย critical 100% โอ้ด่าน hard นี่มัน hard จริงๆเสียดายเพิ่งคิดได้ว่าควรจะใส่ถังมาโอเค Redneck ด้านหลังเว้ย โอเคแล้วก็ปล่อยเครื่องพ่นน้ำมาเจ้า อ๋อ โอเค Redneck ติดพิษจะบ้าตายวางถังไปหนึ่งทีแล้วก็ Firefighter ไป Redneck ไป Firefighter ไม่ติดพิษสวยมาก Redneck ไปวางถังมาโอเคเก็บเงินมาตัวไฟฟ้ามาแล้วตุ้ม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 โอ้ยปล่อยถังช้าลาก่อน3ดาว Redneck ตีบ้านฟรีอยู่จังหวะนี้ไปเพิ่มอีกหนึ่งตัวเร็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 วทันทันทันใช่ใช่ใช่ step ในการเล่นด่านเนี้ยคือใส่ถังมานั่นแหละ Nightmare 26โอเคกะไว้แล้วเชียวว่าจะต้องเจอคนตบไปสวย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 อู้ถังแดงมาโอเค ได้อยู่ Redneck หวดมันไปมับมับRedneck ชนะเว้ยปล่อยถังแดงลงมาระเบิดตู้มไปหนึ่งทีปึ๊บแล้วก็ Jailer มาด่าน Nightmare ที่ว่าตึงๆนะบอกเลยหลังจากที่ผมมี Jailer ไม่สิผมมารีวิว Gunslinger นี่แล้วก็ใส่เครื่องพ่นน้ำมา Gunslinger ไปเลยฉันมั่นใจในตัวนายปืนรัวๆของนายนะจะต้องเผาไฟไปก่อนที่ซอมบี้มันจะลุกขึ้นมาแล้วเหลือแค่ Gunslinger น้ำตาจะไหล Jailer ไปขอถังแดงอีกสักทีจะได้ไหมปึ๊บแล้วก็ระเบิดตู้มไปหนึ่งทีเรียบร้อยเคลียร์แนวหลังไปได้แล้วแล้วก็ Redneck ไปเพิ่ม Jailer ไปปึ๊บด้านหลังด้านหลังด้านหลังโอเค Redneck มาเพิ่มถังแดงมาระเบิดตู้มไปหนึ่งทีแล้วก็ปล่อยเครื่องพ่นน้ำมาแล้วก็ตรงนี้มาลงถังแดงไประเบิดตู้มฮัลโหลถังแดง damage เบาจัดๆเลยไม่ไหวแล้วช็อตนี้ปึ๊บปึ๊บแล้วก็อันนี้มาตู้มไปหนึ่งทีสวยมาก Jailer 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 เราคาดหวังในตัวนายขึ้นไปโอ้โหแล้ว Jailer แม่งไม่ไหวแล้วเว้ยเฮ้ยกดถังน้ำมาก่อน ไม่น่ากดถังน้ำเลยโอ้ย Nightmare มันก็คือด่าน Nightmare จริงๆระเบิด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 ตุ้มไปอย่างไงดี Jailer ไหวหรือเปล่า ระเบิดไปสวยมาก วางเครื่องพ่นน้ำมาแล้วฝั่งศัตรูแม่งมาเรื่อยๆนะอีก16วิซอมบี้ฝูงใหญ่จะมาแล้วซอมบี้ฝูงใหญ่มันจะโจมตีใครมันจะโจมตีผมหรือว่าโจมตีศัตรูอ๋อมันก็โจมตีศัตรูอยู่นะ ระเบิดตูมไปไม่ไหววะ mission 3เจอซอมบี้ police กันการโจมตีระยะประชิดแล้วก็เจอซอมบี้ชุดเกราะกันการโจมตีระยะไกลโอเคตีถูกตัวตีซอมบี้ก่อนนั่นแหละเพราะว่ามันแบบกันกระสุนแต่ว่า Redneck นายตีไม่ถูกตัวนะเพื่อนไปตี police ทำไมขึ้นไปหวดจังหวะนี้แล้วน้ำล่วงมาส่ง Grenadier มาก่อนเลยแล้วตู้มเจอไฟฟ้าไปไม่เป็นไรปาระเบิดไปตูมโอเคสวยปล่อยเครื่องพ่นน้ำมาแล้ว Grenadier มาเพิ่ม Redneck ไปเลยระยะประมาณนี้โยนไปโดนระเบิดทั้งฝูงโอเค Gunslinger มาเพิ่มอีกหนึ่งตัว Jailer ไปจังหวะนี้ครับผมกำลังจะถึงบ้านศัตรูแล้วหวดไปปรับปืนกลมาแล้วโอเคสวยมากถ้าน้ำพุ่งถูกจังหวะบอกเลยชนะง่ายๆและเรียบร้อย 100% ขอบคุณทุกคนที่มารับชมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ